สวัสดีครับมายัง คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการเพจดีเจชายคนชลครับ บทกลอนประกอบดนตรีไทยวันนี้มาพบกับทุกท่านนะครับ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา นะครับในวันนี้ก็ มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง อาการเข้าพรรษานั้น จะมีพระบวชใหม่เข้ามานะครับในช่วงสามเดือนนั้นนะครับพระบวชใหม่จะต้องมีข้อวัดปฏิบัติอย่างไร พร้อมทั้ง มีการเรียนศึกษาพระธรรมวินัยนะครับ วันนี้ก็ ทางท่านสุทธิรักษ์ ทรงไทยได้รวบรวมแล้วก็เรียบเรียงมาเป็นหนึ่งบทสำหรับในวันนี้ครับ ข้อมูลรายละเอียดจะเป็นประการใดเรามาทดลองฟังกันดูเลยนะครับ วันพิเศษผ่านไปให้ปฏิบัติ ทรงบัญญัติให้สงฆ์จงศึกษา เพียงสามเดือนปฏิบัติตามเวลา ศาสดาบัญญัติไว้ให้จดจำ พระบวชใหม่ตั้งใจใฝ่เรียนรู้ เชื่อฟังครูสอนมาค่าสูงส่ง ไม่ลำบากสักเท่าไรให้จดจำ จะได้นำไปใช้จะได้ดี ข้อกำหนดของสงฆ์จงตั้งจิต อย่าทำผิดมากมายไร้ศักดิ์ศรี ผิดนิดหน่อยปลงได้ไม่รอรี คิดทำดีต้องเพียรหน่อยคอยระวัง จงตั้งใจศึกษาหาความรู้ เมื่อไปสู่ภายนอกบอกยังหวัง ปฏิบัติตามคำสอนก่อนจะพัง จงเชื่อฟังไว้เถิดจะเกิดดี เรียบเรียงโดยท่านสุทธิรักษ์ทรงไทยครับ ให้เสียงบรรยายโดยดีเจชายคนชนครับ เป็นข้อวัดปฏิบัติของผู้บวชใหม่เข้ามาใน ร่มพระธรรมวินัย โปรดติดตามในตอนต่อไปครับ กับบทกลอนประกอบดนตรีไทยกับชายคนชนครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ